จัดไปเลย Honda เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปโอ คือสวยมากสเกิร์ตทั้งคัน ปี สองพันยี่สิบ ไม่ห้าหมื่นพอนหมื่นต้นๆ ได้สเกิร์ตทั้งคัน นี่ไฟโปรเจคเตอร์ daylight ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับยางไม่ทั้งซี่เส้นนะครับ ตัวแม็กเดิมโรงงานนะครับ มีกล้องติดกระจกมาให้พันนี้เลยนะครับ นี่คิ้วกันสาดทั้งสี่บานนะครับด้ามจับเป็นโครเมียมแล้วใส่สเกิร์ตทั้งคันบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ ด้านล่างนะครับมาในส่วนของจุดเซ็นเซอร์ทั้งสองจุดแบบนี้เลยนะครับกล้องมองล่างมีไม้พรมนะครับสปอยเลอร์เคียวฉลามนะครับปรุงแต่งสวยมากๆเลยดูในส่วนของภายในกันต่อ นี่ในส่วนของภายในมาในส่วนของเบาะนั่งนะครับ พรมแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ที่วางแขนก็มีมาให้นะครับอ่ะดูในส่วนของคนขับกันต่อนะครับ เบาะนั่งนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้ไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าหน้าจอทัชสกรีนนะครับพวงมาลัย multifunction แล้วไม่เพียงห้าหมื่นนะครับปุ่ม boost start ช่วยๆพันนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจ ฮอนด้า ซีวิค เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวนี้นะครับไม่ห้าหมื่นปี สองพันยี่สิบ สีเทาดำสวยๆพันนี้เลยพ่อนมื่นต้นๆนะครับปัดขว้าจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์มาได้เลยครับ